ค่ะ วิธีมูนข้าวเหนียวนี่ค่ะ ข้าวเหนียวพอสุกแล้วเราก็เอายกลงมาค่ะ ก็จะเป็นสีออกเขียวๆอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็น้ำกะทิที่เรากวนไฟเมื่อกี้นี้ค่ะ ราดไปเลยค่ะ มูนลงไปเลย ค่ะ แล้วก็คน แล้วเวลาเราจะทานกับมะม่วง ใช้น้ำกะทิ ราดอีกทีหนึ่ง นะคะ คนให้น้ำกะทิเข้ากับข้าวเหนียว แล้วก็ใช้งาขาวโรยข้างหน้า นะคะ ให้ข้นๆนิดนึง แล้วเราก็ไปพักไว้ นะคะ น่ากินมาก น้ำกะทิซึมเข้าไปในข้าวเหนียว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย วิธีมูนข้าวเหนียว ใส่น้ำใบเตยค่ะ